สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลิสานะคะ วันนี้นะคะลิสามีสินเชื่อดีๆ มาคุยมาบอกกันเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่วันนี้สินเชื่อที่เราจะคุยกันเป็นสินเชื่อที่ให้วงเงินสูง เป็นสองสินเชื่อที่ลิสาเลือกมาแล้วดูแล้วว่าสองสินเชื่อนี้เนี่ยโอเค เรามาดูอันแรกเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลา สินเชื่อตัวแรกที่เราจะคุยกันนะคะ เรียกว่าสินเชื่อ Cash Joy นั่นเอง สินเชื่อ Cash Joy เป็นสินเชื่อที่ส่วนใหญ่คนหลายๆ คนตอนนี้ก็จะรู้จักกันอยู่แล้ว โดยมีฐานรายได้หรือฐานเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คุณก็สามารถกู้หรือใช้บริการของ Cash Joy ได้ โดยสินเชื่อ Cash Joy นี้นะคะ คุณสามารถกู้ได้สูงสุดที่ ห้า เท่าของรายได้ หรืออยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาทนั่นเอง เป็นสินเชื่อที่กู้ง่าย อนุมัติเร็ว แล้วก็ สามารถนะคะที่คนที่มีรายได้ไม่มากนะก็สามารถที่จะกู้สินเชื่อตรงนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนที่จะกู้สินเชื่อได้ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง เพราะว่าลิสาจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือคนที่มีรายได้ คนที่มีรายได้ประจำนะคะ ก็มีคุณสมบัติอย่างนี้ คุณจะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทย อายุ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี แล้วก็เป็นคนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป มีหมายเลขโทรศัพท์ มีอายุงานเนี่ยหกเดือนขึ้นไป ถ้าคุณเป็นพนักงานประจำ แล้วก็อาจจะต้องมีรับเงินเดือนผ่านโอนผ่านทาง ทางธนาคารด้วยนั่นเอง ส่วนกลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระ หรือคนที่เป็นผู้ประกอบการหรือเจ้าของกิจการ คุณสมบัติของคุณก็คือต้องมีอายุ ยี่สิบ ถึง ห้าสิบห้า ปี มีรายได้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปต่อปีลิสาหารให้แล้วก็คือตกอยู่ หนึ่ง เดือนเนี่ย เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท อย่างเงี้ยคุณก็สามารถกู้ได้ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็สถานที่ที่ติดต่อได้นั่นเอง แล้วเราก็มาถึงตัวที่สองกันนะคะ ตัวที่สองเนี่ยเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกัน แต่มาในรูปแบบของบัตรกดเงินสดนั่นเอง บัตรกดเงินสดตัวนี้นะคะ เรียกว่าบัตรกดเงินสด เค ที ซี Pal Union Pay ซึ่งเป็นบัตรกดเงินสดที่มีจุดเด่นที่แตกต่างจากบัตรกดเงินสดตัวอื่นก็คือคุณนะคะสามารถเอาบัตรเครดิตตัวนี้เนี่ยไปรูดสินค้าออนไลน์ หรือรูดใช้จ่ายได้เหมือนเสมือนหนึ่งคุณมีบัตรเครดิตแบบนั้นได้เลย ซึ่งเพียงแค่คุณมีรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาทที่ลิสาพูดถึงนี่ก็คือหมายความว่าสมมุติว่าคุณมีรายได้เกินกว่านั้นก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าในกรณีที่คุณมีรายได้ แปดพัน เก้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น บาทแล้วคุณมีรายได้จากทางอื่น อาจจะมีอาชีพเสริมหรือรวมจากคนที่บ้านแล้วได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป คุณก็สามารถไปทำบัตรกดเงินสดตัวนี้ได้ และเมื่อไหร่ที่เราได้รับอนุมัตินะคะ เมื่อไหร่ที่เรารับบัตรมาปุ๊บเนี่ย คุณก็สามารถไปใช้กดเงินสดที่จากตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลยทันที แล้วก็คุณสามารถไป รูดใช้ซื้อสินค้าได้เหมือนบัตรเครดิตรูดซื้อสินค้าทางออนไลน์ได้เลย นี่คือข้อดีที่บัตรกดเงินสดตัวนี้ไม่เหมือนบัตรตัวอื่นๆนั่นเองค่ะ คนที่ต้องการจะสมัครนะคะ คุณจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี และจะต้องมีรายได้นี่รวมกันทั้งบ้านแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาท มีหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือน แล้วก็มีประสบการณ์ในการทำงานไม่ต่ำกว่า สี่ เดือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ